สบายดีทุกท่านเนาะนี่แม่นกระบวนการลถไฟลาวจีนกระบวนการทำยิดที่มาหอดประเทศลาวเฮาตอนนี้กระบวนการลถไฟกำลังเคลื่อนเข้ามาหอดสถานีโบเตนเนาะกระบวนการตางการนี้จะมากวดกายอยู่สถานีบอเตนแล้วจะเคลื่อนไปนครหลวงฮ่องางแล้วไปนครหลวงยังจันต้อเนาะ รถไฟมีความสวยงามไหารทุกคนรถไฟนี้จะถื่ออมแบเป็น4ีถุงซาดลาวเลยเนะทุกคนเนาะรถไฟลาวจีนขบวนล้านซางนี่แม่นจะออกเดินทางจากสถานีบดเต็นในวันที่14ตุลาสัปดันเสาเอ็นเนาะและจะมาพักจอดอยู่แขงหลวงองบาง ก็จะเดินทางไปฮอนคอนร่วังจันในวที่15ตุลา2018นี้เนะาะสวยงามสวยงามขบวนการนักเก้านี้แมนจะฮับไซส์ภายในประเทศและสากลซึ่งเป็นขบวนทําอิดของบริษัททางรถไฟลาวจีนจำกัดขบวนรถไฟ EMU ประกอบปี เจ็ดตู้สอง้ันมีเจ็ดร้อยสบนนั่งแต่ละตู้มีประมาณ90บนนั่งโอ้ดูวั่ใหญ่สุวขวันขวควงขวงเนาะสวยงามสวยงามงามีมลีทุกคนมันจะมีสองนเห็นไหมสวยงามเอาแปบมาพิเศษเลยนะเนาะสั้นที่หนึ่งนี้ก็จะมี56บนนั่ง สานที่สองกับ,บนหกร้อยหกสิบสองบอนนั่งและยังมีอีกบอนนัง่งพิเศษสําหรับคนพิการอีกสองบอนนัง่งกคนโอ้แต่ว่าสมบูรณ์แบบวัสดุแบบขนาดเชือดสารพื้นนี่เดียวแบบสัญลักษณ์ของถุงซ่าเหลาเลยโอ้สวยงามสวยงามไรก็คือตามถุงซ่าเหลาในเลนเนาะมันจะมีส,สามสีถุงซ่าเหารถเก๋จะแบบสามเป็นสามสีเลยทุกคนโอ้สวยงามหลายสวยงามหลาย แต่ละสีนี่มันมีความหมายของมันเหมือนได้ทุกคนเลยแต่ละแต่ละสีของรถนี่ก็คือสีแดงนี่เนาะจะหมายถึงเลือดเนื้อของนักพบปฏิวัติที่เสียสละเพื่อชาติเพื่อประชาชนเท่านี้แหล,ละแล้วก็สีฟ้าก็จะหมายถึงความมุดมัหั่งมีของประเทศเราทางด้านทรัพยากรธรรมชาตินศาศาศนะแล้วก็สีขาวจะหมายถึงความสามัคคีเป็นปึกแผ่น ของปวงสนลาวและก็หมายถึงดวงเดือนเต็มดวงที่ซ่องลงมาถึงทองฟ้าเนาะแต่ละสี่ล้วนจะมีความหมายประจำเฉพาะออกมาเลยทุกคนเนาะ